ดูความคืบหน้าของกรณีที่มีกลุ่ม organizer จัดงานคอนเสิร์ตได้รวมตัวกันนะครับมาร้องทุกข์กับมูลนิธิชื่อดังหลังถูกสาวประเภท 2 เสนอตัวมาขอจัดหาทีมแดนเซอร์ไปเต้นให้วันงานลอยกระทงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเชิดเงินมัดจำและก็บล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกเฟซหนีทั้งหมดเลยครับไปดูย้อนหลังกลับมาเนี่ยพบว่าสาวประเภท 2 รายนี้มีวีรกรรมสุดแสบก็คือมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อกับเธอแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 100 คนด้วยกันเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกงโกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ
นายสมนึกนาคแท้นักแสดงตลกฉายาวิลลี่ผีกาบกาบพร้อมตัวแทนผู้เสียหายที่เป็น organize จัดงานคอนเสิร์ตจากทั่วประเทศนำหลักฐานมาร้องเรียนกับทางมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังถูกสาวประเภท 2 ใช้ชื่อ Facebook ว่ามาเฟียแดนเซอร์ชงเหล้าสนใจทักมาจ้าเชิดเงินมัดจำค่าจัดหาแดนเซอร์ในคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาโดยเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนนั้นสาวประเภท 2 รายนี้ได้มาเสนอตัวจัดหาแดนเซอร์ตามงานลอยกระทงทั่วประเทศหลายแห่งและเรียกเก็บค่ามัดจำล่วงหน้าก่อนจะหายตัวไปทำให้กลุ่มผู้เสียหายจำนวนมากถูกเจ้าภาพด่าทอต่อว่าแถมบางรายถึงขั้นถูกเจ้าภาพแจ้งความดำเนินคดีจนได้รับความเดือดร้อน
สำหรับพฤติกรรมของสาวประเภท 2 คนนี้นะครับก็คือมักจะเสนอตัวเข้ามาเพื่อจัดหาทีมแดนเซอร์ให้กับ organize นะครับโดยมีการขอเรียกเงินมัดจำคนละประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทแต่เมื่อได้เงินมัดจำไปแล้วก็จะหนีหายเชิดเงินไปทันทีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ให้ข้อมูลครับคนตกเป็นเหยื่อทั่วประเทศนับร้อยรายทั้งงานบุญงานบวชงานเทศกาลต่างๆก็ตกเป็นเหยื่อจนหนำซ้ำทางเจ้าภาพไม่เข้าใจนะฮะตาหน้าว่า organize เนี่ยเป็นคนขี้โกงเป็นมิจฉาชีพก็มีมาแล้วครับ
นะครับ เราก็ลงเฟซว่าอยากได้แดนเซอร์ มาเล่นในงานวันลอยกระทง นะครับสัก8 คน พอเขาลงไปปั๊บเขาก็ทักแชทมาว่าแดนเซอร์หนูว่าง นะครับพวกผมก็เลยติดต่อไป พอติดต่อไปปั๊บ ก็คุยกันโอเคนะตรงสถานที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับเราก็ขอเขาก็ขอมัดจำ เราก็เลยบอกให้ส่งหมายเลขบัญชีมา เราก็ส่งไปของผมเนี่ยโดนเลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สี่วันเดียวสี่ที่ครับ วันเดียว4 ที่เลยของผมเนี่ยก่อนวันที่15ประมาณ7 วัน ผมเป็นคนที่แบบคือตามงานตลอด นะครับแชทไปก็ไม่รับ โทรไปก็ไม่รับอยู่อย่างเงี้ยครับจนที่ว่าก่อนจะถึงวันลอยกระทงแล้ว ผมมั่นใจแล้วครับว่าโดนผมได้ลงเฟซกลุ่ม นะครับวงดนตรีภาคนู้นภาคนี้ ทุกคนลงมาเสียงเดียวกันเลยว่าโดนกันหมดแล้ว แล้วคนเนี้ย ก็เคยหลอกมา 2-3 ปีแล้วครับ โดนเจ้าภาพว่ามาครับ
ว่าแรงไหม
ก็แรงครับเพราะว่าเรากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยพี่ครับเราทำงานมา40 กว่าปีในวงการนี้ครับ คือถ้าเจ้าภาพด่า คนหนึ่งเนี่ยด่าเนี่ย4 คนเนี่ยด่าเนี่ยครับนะบอกได้เลยว่า เราใช้ความที่เราอยู่ในวงการนี้กว่าจะให้เขาเชื่อใจเราได้ นะครับไม่ใช่ว่าน้อยๆเป็น10 ปี คือแดนไม่ไปเต้นเนี่ย นะครับเขาก็จะแจ้งความจับเราว่าหาว่าเราโกหก หาว่าเราเบี้ยวงาน หาว่าเราเป็นพวก18 มงกุฎอย่างเงี้ย
ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรประธานของมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมกล่าวว่าขณะนี้มีผู้เสียหายถูกโกงเงินในหลายจังหวัดเฉลี่ยจังหวัดละประมาณ10กว่าเจ้าหรือกว่า100คนจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่ามองข้ามและช่วยเหลือตามขั้นตอนกระบวนการต่อไป
เรื่องนี้ต้องฝากให้ตรวจสอบหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะปล่อยทิ้งไว้ ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยอาจจะไปทำกับคนอื่น แบบไม่รู้จบวนลูปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแบรนด์วอลลิกไว้ณที่นี้ และถ้าใครมีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกง ส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 และเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ